ไม่ว่าซิมของเราจะตกปลานานแค่ไหน หรือจะทำสวนมากเท่าไหร่ ซิมของเราก็จะไม่สามารถเพิ่ม skill อะไรได้เลย แล้วเราจะทำยังไงให้ซิมของเรามีเงิน สี่แสน Simoleon วันนี้นะคะจะเป็น EP ที่ สอง สำหรับ No Skill No Problem เราจะมา recap กันจาก EP ที่แล้วเนาะ นอกจากเราจะต้องหา สี่แสน Simoleon แล้วเนี่ย เราก็ยังต้องทำ aspiration ของเราให้เสร็จ ซึ่ง aspiration ของเราเนี่ยก็จะเหลือ requirement ก็คือว่าต้องทาน grilled cheese ใน space หนึ่งครั้ง ทำ grilled cheese เป็น quality excellent อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ต้องคุยกับ Grim Reaper เนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดู process กันต่อดีกว่าว่าเราเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วบ้าง ใกล้เสร็จหรือยัง อู้ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วเนาะ แล้วตอนนี้ต้นไม้ของเราโตแล้ว พร้อมกับการเปลี่ยน season ด้วย เราว่าเราจะ ด้วยความที่ season เขาเปลี่ยนแล้วอะ เรากลัวว่า ต้นไม้ของเราอะอาจจะ อืม ไม่โตอะ เราเลยว่าเราจะสร้างนี่ให้เขาหน่อยดีกว่า โอเคค่ะ แล้วนี่ก็คือเป็นเรือนกระจกที่เราสร้างเอาไว้เนาะ แล้วก็เราก็จะใส่ sprinkle เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เอง แล้วไหนๆเราก็ใช้แพ็ก season แล้วอะเนาะ เออ เราก็เลยมีหุ่นไล่กากับ อ่า รังเลี้ยงผึ้งด้วยเนาะ ซึ่งบอกก่อนว่าเราก็ไม่เคยเล่นกับสองอย่างนี้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะมาลองดูใน challenge เนี้ยแหละเนาะว่าเขาใช้ยังไงกัน เขาเล่นยังไง แล้วมันมีประโยชน์กับเรายังไงบ้าง อ๋อ เขาอยากจะมาหาเรา มาสิจ้า มาเลย เราต้องการเพื่อนอยู่พอดี เพื่อนแบบใด คุณพี่คนนี้จะมาเป็นเครื่องเส้นสังเวยของเราในการ summon Grim มาเนาะ
Nabui
<laughs> มาคุยกันตรงนี้ดีกว่า อ่า chat here chat here หลังจากนั้น <laughs> เราก็ทำการ <laughs> หัวเราะอย่างชั่วร้าย อุ๊ย เขาไม่ยอมอยู่ในนั้นน่ะ ทำไมอย่างนั้นน่ะ อ่า ให้เขาได้เข้ามาอยู่ในกริด กริดนี้ ทาสีด้วย คนจะได้จับสังเกตไม่ได้ จับสังเกตไม่ได้เลยเพราะอะไร เพราะว่า บ้าน บ้านเราก็บ้านปกตินี่ อันนี้ก็แค่เป็นแบบ เป็นเสา ระหว่างนี้เราก็ถ้าเกิดเราได้นำเครื่องเส้นของเรามาแล้วเนี่ย เราก็ไม่สามารถออกไปไหนได้ เพราะว่า เอ่อ เราต้องอยู่แต่บ้าน ถ้าเกิดเราออกไปนอกล็อตของเราเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวว่าคนคนนั้นนะที่เราขังเขาไว้เขาจะออกไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขังเขาไว้ก่อน ไหนๆก็ไหนๆละ เป็นตัวแพงสุดไปเลย ดูซิว่าจะ โอ้โห ซื้อไปที่จากเงินเราอ่ะ สามหมื่นนะ เราเหลือหมื่นหนึ่งเลยอ่ะ
Oh.
Excellent แล้ว
Kids. <chuckles>
ทีนี้เราก็ เราอยากจะไปกินบนสเปซอะ นี่ ไปเลย แล้วต้นไม้ของเราก็โตแล้ว ใช่ไหม อ่า ต้นไม้ของเราโตแล้วจริงๆ โตแล้วหรือเปล่า ไม่อาจทราบได้เลย อุ๊ย ตายแล้วอะ คุณคนที่เราขังไว้เราลืมอะ ตายแล้ว เราออกไปข้างนอกปุ๊บเขาหายไปเลยอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยหลอกล่อคนมาใหม่ เดี๋ยวเราค่อยหาเหยื่อของเราใหม่
Yulsul. Oh, Ina.
ต้นไม้ของเราโตแล้ว เย้ เราก็จะมาเก็บต้นไม้ของเรากันเนี่ยแหละ ไม่เป็นไร หลังจากที่เราสูญเงินไปกับการอัปเกรดห้องครัวเนาะ เราก็จะมาฟาร์มเงินกันใหม่ จากการขายต้นไม้ของเรา อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไมเรา เรา ต้นไม้ขึ้นมาอีกรอบนึง คืออะไร คืออะไร ตั้งแต่เล่นมายังเกิดอะไรขึ้น ว้าว เราก็ฟาร์มได้อีกรอบดิ จัดไป <laughs> คือหลังจากที่เราเก็บผลผลิตไปสามครั้งอะ เขาก็ยังโตกลับขึ้นมาไม่หยุดเลยอะ เออ จนเราคิดว่าถ้าเกิดเก็บไปเรื่อยๆอะ มันน่าจะดูแบบ มันจะดูเป็นการโกงเกินไปถึงแม้ว่าเราก็ไม่ได้โกง เราไม่ได้ใช้สูตรเนาะ แต่เกมเขาติดบั๊กเอง เราก็แค่เล่นกับระบบเขาเฉยๆ ในเมื่อเราเคยโดนระบบเขาแบบกลั่นแกล้งเรามาก่อน จากการที่ต้นไม้แบบผุบลงไปบ้าง หรืออะไรบ้างอย่างเงี้ย นี่ก็คือถือว่าเป็นการเรียกกำไรคืนเล็กๆน้อยๆเนาะ เออ
Ah.
ตอนนี้หลังจากที่ให้น้องเขามาเก็บผลผลิตเองและขายเนาะ เรามีเงิน หกหมื่นกว่าเหรียญแล้วอะ ว้าว คุณหุ่นไล่กา เราไปคุยกับเขาดีกว่า
Eb.
เออ เราลองแบบจีบเขาหน่อยดีกว่า
Oh.
เผื่อว่าแบบ
Radish.
ถ้ามีลูกมี something กันแล้วอะ เด็กจะเป็นยังไงเนาะ
Mopsy. Nar Vadish.
เราสามารถไป college honey ได้ด้วย
Ah.
ว้าว ระหว่างนี้เราก็ขาย
Boy. Ah.
จะมีคนซื้อไหมนะ ไม่มีใครซื้อเลยเหรอ ถ้าคุณพี่ไม่ซื้อ คุณพี่มาคุยกับเราหน่อยดีกว่า ถ้าคุณพี่จะไม่ซื้อ งั้นคุณพี่ก็ไม่ต้องไปไหนเลยค่ะ คุณพี่ก็อยู่มันตรงนี้แหละค่ะ มูฟเขาไหม มูฟเขามาครอบคุณพี่คนนี้เอาไว้ ครอบได้แล้ว ทีนี้เราก็จะไม่สามารถออกจากบ้านไปไหนได้ ดูท่าแล้วอะ aspiration สำเร็จเราก็น่าจะยังไม่ได้ reward store ครบ ห้าพัน เนาะ เออ ซึ่งอย่างที่เราบอกไปตอนแรกเลยว่าเราจะเอา reward store ของเราตัวเนี้ยมาซื้อ money tree แล้วตอนนี้ก็คือเรายังไม่ได้เลยอะ เออ เราได้แค่ สองพัน กว่า คิดว่าถ้าทำ aspiration สำเร็จเนี่ย น่าจะได้ประมาณ สามพัน กว่าๆเนาะ อืม ถ้าถึงตอนนั้นจริงๆแล้ว point ยังไม่สามารถซื้อ money tree ได้เนี่ย เดี๋ยวเราค่อย <laughs> แก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งดีกว่า เออ เราก็มีวิธีการแก้ปัญหาของเราอยู่ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าเราก็อยากจะเล่นไปกับ gameplay เขาให้สุดจริงๆก่อน แล้วเราค่อยใช้วิธีแบบ tricky เอาทีหลัง <laughs> เรามีแฟนแล้วนะคะ ซึ่งคุณพี่หุ่นไล่กาคนนี้ก็จะเป็นแฟนของเรา เราสามารถมีลูกกับเขาได้ไหม
Soida Shimmy ba.
จะทำยังไงที่เราสามารถแบบ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา add เขาเข้า Family ใช่ไหม แล้วแบบ
Mm.
ไปมีลูกกันได้ไหม อันนี้คือเราไม่ได้สั่งนะ เขาแบบไอ้นี่เองเลยอะ Try for baby ดีกว่า นี่ เพราะตอนนี้เราเหลือแค่คุณพี่คนนี้เนาะ ที่เขาจะตุยแล้วเขาจะ summon Grim มาให้เรา ณ ตอนนี้เราก็เลยจะไปลอง บูฮู try for baby เนาะ ว่าถ้าเกิดเรามีลูกกับหุ่นไล่กาเนี่ย ลูกจะออกมาเป็นยังไงกันบ้าง <laughs> แต่บ้านก็คือยังไม่มีอะไรเลยนะ เออ คิดว่า กว่าจะคลอดกว่าจะท้องเนี่ย ก็น่าจะจบ challenge พอดี แล้วก็ใช้เสร็จแล้วก็ remove ออกจาก family ไปเลยจ้ะ ฉันจะอยู่คนเดียว คุณพี่คือความหวังของเราที่จะแบบ summon Grim มาให้เลยนะ คุณพี่ คุณพี่ช่วยทำหน้าที่ของคุณพี่หน่อยได้ไหมคะ คือตอนนี้ลูกสาวหนูเบื่อมากเลย ออกไปไหนก็ไม่ได้ จะไปวู้ฮู้ในอวกาศก็ยังทำไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นคุณพี่ ช่วย ช่วยทำหน้าที่ของคุณพี่ให้ดีที่สุดด้วยค่ะ อ๋อ แล้ววันนี้เป็นวัน Harvest Fest ด้วย คุณพี่ คุณพี่คนนั้นเขาอยู่มาจน Harvest Fest แล้วอะ เขา เขาจะตุยได้ยัง ทำไมเขาไม่ทำหน้าที่ของเขาเลยอะ วันนี้เป็นวัน Harvest Fest เพราะฉะนั้นเราจะทำ Grand Meal ไปเลย ก็หวังให้น้องเขาอย่าทำไม่นะ เมื่อไหร่คุณพี่จะแบบ คุณพี่ทานอะไรเป็นอาหารคะเนี่ย แอมโบเซียหรือเปล่า ทำไมคุณพี่เขาแบบ ตุยยากตุยเย็นจังเลยอะ ทำอะไรไม่ได้เลยอะ ตอนนี้เบื่อมาก คุณพี่ คุณพี่ คุณพี่จะออกจากรถของเราไป เมื่อไหร่ อีกนานแค่ไหนที่คุณพี่จะต้องออกจากรถเราไป แล้วทำไมเขาถึง เนี่ยเราไม่เข้าใจว่า ทำไมคุณพี่เขาถึงกลับมาเนื้อตัวสะอาดได้ ซึ่งเราขังพี่เขาไว้แบบประมาณ สามสี่ วันแล้วอะ อันเนี้ยไม่เข้าใจจริงๆ มันบั๊กหรืออะไรอะ เดี๋ยวนะ เรากำลังจะคลอด คลอดที่นี่ได้ไหม เราสามารถคลอดที่นี่ได้ไหม เราต้องไปจริงๆหรอ ถ้างั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเรา ซื้อเตียงเด็กมา เราจะสามารถคลอดที่นี่ได้ไหม เอาเป็นสีฟ้าละกัน อุ๊ย เออ จะสปอยเพศลูกหรือเปล่าอะ สรุปเขา เขาจะ ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะได้เป็น ลูกผู้หญิงลูกผู้ชายอะไรยังไง แต่ลองดู ถ้าเกิดเรามีที่บ้านแล้วอะ อ่ะ เราสามารถ have a baby ได้ที่บ้าน คลอดมันตรงนี้เนี่ยแหละ
Oh.
คลอดแล้วโอ้
Oh. Ah.
จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
Oh, Nba.
ชื่ออะไรดีอะ
Oh. Oh. Oh, Scoofa. Oh.
Is a boy เอ๊ะ เขาชื่ออะไรดีอ่ะ คิดก่อน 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 Is a boy เหรอ ขี้เซากับ ให้น้องชื่ออะไรดีอะ นอนน้อยไหม นอนน้อย แม่ชื่อขี้เซา ลูกชื่อนอนน้อย นอนน้อย
Yaug. Ugh. Whoa.
Is a boy
Oh. Oh.
อ๋อ ตอนนี้เรามีลูกแล้ว
A Cleva Zaffo. A berry. Irby.
อ๋อ มาดูคุณแม่มือใหม่กันก่อนดีกว่า
Quexnosh. Mwah.
ยังไม่มีบ้านให้เขาเล
Oh, Balane.
ย โอ้ น่ารักฝุดๆไปเลย
Oh. Ribix Prolifa. <laughs> Sorba.
ตอนนี้
Oh, Queba. Oh.
ลูกน้อยของเราก็ได้รับการดูแลได้รับความใส่ใจอย่างเต็มที่
Oh. Wooba wooba. <laughs>
เราว่าเราต้องซื้อเตียงให้เขาใหม่แล้วแหละ ไม่งั้นเขาก็จะแบบไปนอนอย่างเดียวเลยอะ แล้วก็อาจจะต้องซื้อ shower ให้เขาใหม่ เอาสีนี้ละกัน แล้วก็อัปเกรดห้องน้ำให้เขาหน่อยดีกว่า ส้วมด้วย ที่เขาจะแบบได้อาบสบายๆ เพราะเขามีลูกน้อยแล้วเนาะ เขาต้อง อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มีชักโครกอันใหม่ โอเค ประมาณนี้ นี่ ทำไมวันนี้คุณหุ่นไล่กาเขาไม่ตื่นขึ้นมาเลยอะ เราว่าได้แก่เวลาแล้วแหละ เดี๋ยว change diaper เสร็จเดี๋ยวเราจะมา age up ให้น้องเขากันดีกว่า หนูต้อง age up แล้วแหละ
The door.
โอ้ เราจะสุ่มเอาละกัน ให้น้องเขาเป็นวิกกี้ วิกกี้ <laughs> คืออะไรก็ไม่รู้ เจ้าหนูของเรา โอเคค่ะ หลังจากที่เราไปทำสวนเก็บผลผลิตให้ลูกสาวของเรามาเนาะ เราก็มีเงินอยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนแรกแล้ว เราได้หนึ่งแสนเหรียญแรกแล้ว แล้วเราก็ไปเปลี่ยนเตียงมาด้วยสำหรับ
Bantu Willifoy.
ลูกน้อยของเรา น้องนอนน้อยเนาะ
Orbe. Ah.
เออ เล่นกันเข้าไป
Ah.
เล่นกันเข้าไป
Bantu Willifoy.
เราต้องการบ้านให้กับลูกสาวของเราแล้ว ไม่สิลูกชาย
Oh.
เราต้องมีบ้านที่เป็นครอบครัวสักทีหนึ่ง อ่ะ เพราะฉะนั้นเราลืมอีกอย่างหนึ่ง เราจะ เราจะซื้อต้นเงินเลยแล้วกัน เราจะไม่รอคุณพี่เขาอีกต่อไปละ เราก็จะทำการเข้าแกลเลอรี่เนาะ แล้วก็พิมพ์ว่า money tree ค่ะ เสร็จแล้วเราจะเลือกตัวที่เป็น most popular เนาะ แล้วเราก็จะเล็งตัวนี้เอาไว้ ก็จะใช้ โอ้โห ที่จริงอะ เราสามารถซื้อ Money Tree ได้ตั้งแต่เรามีเงิน ห้าร้อย เหรียญแล้วนะ ดูสิ เออ เราจะไม่รอคุณพี่เขาตุยละ มันเป็นแค่ความสนุกเราเท่านั้น ถ้างั้นน่ะ เราก็ไม่รีรอแล้วดีกว่า เราไปทำการซื้อต้นไม้มาละ ต้นเงินมาแล้วเนาะ เออ เพราะว่าเรารอต่อไปไม่ได้ละ พรุ่งนี้เช้าเราจะทำการ แอดคุณพี่เขาเข้า แฟมิลี่ อ้าว ตุยแล้วเหรอ ตุยแล้ว ในที่สุด โอ้โห ตุยสักทีหนึ่ง ในที่สุดคุณพี่ คุณพี่คนนี้ที่เป็นเครื่องเซ่นสังเวยเขาก็ได้จากเราไปแล้ว เราจะไม่ เราจะไม่พลีดคุณพี่เขา เพราะว่าเราโกรธเนื่องจากคุณพี่เขาได้จาก กว่าเขาจะจากเราไปได้อะ ตั้งแต่เรายังไม่ท้องจนแบบเราท้องแล้วเราก็คลอดลูกออกมาจนลูกเราเป็นวัยอินแฟนต์แล้วอะ เออ คุณพี่เขาถึงจะจากเราไปอะ อ่า ตุยแล้วก็หัวเราะไปด้วย
She, Barley Yorick,
ขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหมล่ะ ฉันรอคุณมานานมากเลยนะ
Zisamba,
เออ คุณน่ะสนใจมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องกริลชีสบ้างไหม
Bobao Soapy, Hippo Zazu, Ooh,
ฉันรอที่จะถามคุณคำถามนี้มานานมากแล้วนะ
Chris, Solga, One G,
คุณชอบใช่ไหมกริลชีสน่ะ
Oh, Nerva,
ไว้เดี๋ยวฉันจะทำให้กินนะ
Steve.
ไว้เรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า ตอนนี้ฉันขอนอนก่อน แล้วตอนนี้ aspiration ของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ณ ตอนนี้เรามี point อยู่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า point มันก็ยังไม่สามารถซื้อต้นเงินได้จริงๆ คิดถูกแหละที่เราไปซื้อต้นเงินมาจากแกลเลอรี่เนาะ ภารกิจ aspiration ของเราเป็นอันสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะสามารถเก็บผลผลิตของต้นเงินเนี่ยได้วันไหน เก็บได้หรือยัง เราสามารถเซลได้แล้ว ในที่สุด finally โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เขาตื่นมาเนี่ย พี่สาวเขาจะให้ เราก็จะให้เขาไปดูแลลูกน้อยของเขา ส่วนผลผลิตตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเป็นคนจัดการให้เขาเอง มาดูกันดีกว่า ต้นอื่นเรายังไม่เก็บละกัน เพราะตอนนี้เรามีทั้งหมด สิบ ต้นนะ ไม่สิ เจ็ด เจ็ดสิบผล คุณพระ แล้วขายได้ผลละ แปดพัน เหรียญ ทีนี้เราก็น่าจะเป็นอันสำเร็จแล้วแหละ อ๋อ เรามีเจ็ดสิบห้า ในที่สุด ในที่สุด aspiration ของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราใช้เวลาในเกมไปทั้งหมด สิบสี่ วันเนาะ สิบสี่ วันซิม แล้วเราก็ทำ aspiration สำเร็จ เราได้เงินมามากกว่าที่เขากำหนดอีกเนาะ เออ เอาสิ สำเร็จขณะที่ขี้เซาเขายังหลับอยู่ โอเค ในที่สุด Scenario ของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ได้ผลผลิตมาอีกหนึ่งหน่อเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะขอไปเปลี่ยนบ้านให้เขาใหม่ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันว่าครอบครัวที่สมบูรณ์เนี่ย พร้อมกับเงิน หกแสนกว่าเหรียญเนี่ย เราจะกลายเป็นครอบครัวแบบไหนกัน และเนี่ยค่ะก็คือโฉมหน้าที่เราไปแปลงโฉมครอบครัวนี้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะมีทั้งน้องขี้เซาเนาะ เออ หลังจากที่เรากลายเป็นเศรษฐีสี่แสนแล้ว เราก็จะมีการปรับลุคสักนิดรวมถึงน้องนอนน้อยด้วยเนาะ เออ เราก็ไปปรับอายุเขาให้กลายเป็นเด็กในวัยชายขึ้นมาเนาะ แล้วก็คนข้างๆนี่ก็คือคุณสามีหุ่นไล่กาของเรา เราไปแปลงร่างมาให้เขาเรียบร้อยแล้ว แล้วนี่ก็คือบ้านที่เราเอามาลงให้กับน้องขี้เซาของเราเนาะ ถ้าใครสนใจยังไง เดี๋ยวเราจะมี speed build ด้วย ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย